เทคนิคนั่งสมาธิเข้าคลื่นอัลฟาแบบ doctor Joe Dispenza ที่หลายคนยังไม่รู้
ถ้าคุณทำได้จนเป็นวินัยและนิสัยนะครับ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะขายของดีขึ้น นะครับ คุณจะรู้ทันทีว่ามันเปลี่ยนแปลง
อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำสมาธิเนาะเราก็ยืดเส้นยืดสายผ่อนคลายเล็กน้อย
อันดับแรกนะครับ คุณก็หาที่นั่งสงบสงบที่ไหนก็ได้ในห้องหรือที่ไหนก็ได้เนาะ แล้ว เราก็นั่งลงนั่งแบบไหนก็ได้ครับ ถ้าใครเจ็บเท้าเจ็บขาก็นั่งเหยียดขาได้นะครับ แต่ เทคนิคคือวิธีเราวางมือนะครับ เห็นมือผมไหมนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางนะครับ ประกบกันประกบกันเพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้เราอะ โฟกัสแล้วก็จำ เหมือนจูนนะครับ จูนในเวลาที่เรานึกถึงคลื่นอารมณ์อะไรดีๆอัลฟานะครับ แล้วเวลาเราเราจะนำไปใช้อะครับ แค่เรา จับมือแบบนี้สามนิ้ว เราก็จะนึกถึงอารมณ์เหมือนตอนที่เรานั่งสมาธิครับ
แล้วเราก็หลับตาแบบสบายใจ แล้วก็เราก็เหลือบตาขึ้นฟ้าเล็กน้อย เหมือนเราใช้ความคิดนะครับ แล้วเราก็ยิ้มตรงมุมปากเล็กน้อย เวลาที่เราเหลือบตาขึ้นฟ้า เขาเรียกว่าความคิด แต่ถ้าเวลาเรายิ้ม เขาเรียกว่าความสุขครับ
ต่อไปเรามาฝึกหายใจเข้าจักระกันนะครับ จักระตัวที่หนึ่งก็คือหัวใจ จักระตัวที่สองก็คือ ช่วงต่อมสืบพันธุ์นะครับ เทคนิคนี้คือเทคนิคเจ็ดสามเจ็ด
สบายสบายนะครับ เบาๆ แล้วเราก็หายใจเข้าลึกๆเลยนะครับ นับหนึ่งถึงเจ็ดนะ เราก็นับไปเรื่อยๆเลย ให้มันสุดตรงเจ็ดพอดี แล้วเราไปหยุดที่ตรงนี้นะครับ แบบขึ้นไปสูงๆหายตึงเลยนะ แล้วเราก็กั้นหายใจอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็นับหนึ่งถึงสามนะหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ปล่อยออกมา ตอนปล่อยปกติ เราจะออกทางจมูกใช่ไหม อันนี้เราจะออกทางแบบข้างในเลยนะ กั้นไว้แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงมานะครับ นับหนึ่งถึงเจ็ด นะครับ พอมาถึงหัวใจ เราก็ปล่อย แล้วก็ขอบคุณ พูดขอบคุณในใจ ทำแบบนี้นะครับ สามครั้ง
ทำแบบนี้นะครับ ต่อกันได้ยี่สิบเอ็ดวันนี้ดีมากเลยนะครับ หลังตื่นนอนมานะครับ ตื่นมาเรานั่งได้เลย ห้ามจับโทรศัพท์นะครับ เรื่องลบๆข่าวลบๆ เรานั่งอยู่กับตัวเองก่อน ทำแบบนี้ สิบ นาที สิบห้า นาทีดีมากครับ ในช่วง ห้า นาทีแรกแนะนำ นึกถึง ความสุข ได้กอดคนรัก ได้หอมลูก ได้พาลูกไปเที่ยวที่บรรยากาศดีๆ แล้วก็อมยิ้มไป นะครับ แล้ววันทั้งวันนะครับ จะเป็นวันของคุณ นะครับ นั่งนึกไป ความสุขเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณหมดนะครับ ขอบคุณที่ตื่นมาที่มีลมหายใจ ขอบคุณ เตียงนอน ที่แสนนุ่มแล้วตื่นมาโคตรมีพลัง
ขอบคุณสองขา ที่พาฉันก้าวเดินไปทุกหนทุกแห่งที่ฉันอยากไป ขอบคุณ มือทั้งสองข้าง ที่ฉันหยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ขอบคุณ อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย ที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ทำให้ฉันมีความสุขและร่าเริง ฉันตื่นมาวันนี้ ฉันโคตรมีความสุข และฉันต้องเจอผู้คนที่แสนดี ฉันขอบคุณมิตรภาพทุกคน ที่ช่วยเหลือกันและรักกัน ขอบคุณเช้าวันนี้ ขอบคุณเช้าวันที่สดใส ขอบคุณจากใจ ทุกคนครับ ทุกคนนึกอะไรได้ ก็ขอบคุณไป หรือไม่ก็ทำตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็เปิดเพลงนะ ที่เราโฟกัสฟังแล้วสบายใจ สัก สิบ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วทุกคนจะจบคลิปให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมา ห้า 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 สาม ครั้งนะครับ ออกทางจมูกได้ครับ ทำอย่างนี้ แล้วก็สี่นะครับ ทำไป หายใจเข้าแล้วก็สี่ หายใจออก เออ หายใจเข้าอีก แล้วก็สามนะครับ เป็นเลขสามขึ้นมานะครับ แล้วก็จนถึงหนึ่ง พอถึงหนึ่ง ทำเสร็จนะครับ หายใจเข้า แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ แล้วก็พูดตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเป็นวันที่มีความสุขที่สุด และวันนี้ฉันจะลืมตามา ฉันจะมีพลัง และมุ่งหวังทำสิ่งใดสำเร็จหมด โอเคนะครับ ทุกคนลองทำดู สำหรับคลิปนี้ ผมขออวยพรให้ทุกคนโชคดีมั่งมียิ่งขึ้น สวัสดีครับ ผมพ่อค้าผู้ซื่อสัตย์